อ๋อ พี่ต้นเหรอคะ ค่ะ น่าจะใช่ค่ะ
เหมือนช่วงนี้เริ่มออกงานอีเวนต์เยอะไหมคะฝ่ายชาย
อ๋อ พี่ต้นเหรอคะ ก็ ก็มีบ้างมั้งคะ ค่ะ <chuckles>
เราจะมีไปคู่กันไหมคะ หรือว่า
อ๋อ เคย เคยไปแล้วงานหนึ่งค่ะ แต่ว่าถ้ามีอีกคง คงไม่มีค่ะ เพราะว่าเหมือนงานนั้นแบบเป็นรู้จักกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยได้ เลยไป เลยได้ไปด้วยกันค่ะ ไม่ ไม่เยอะค่ะ แค่แบบตอนนั้นมันเป็นเรื่องบังเอิญน่ะค่ะที่ได้ไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีอีกคงยังไม่มีค่ะ
เราไม่อยากรับคู่หรือว่าไงคะแต้ว
เอ่อ ค่ะ <chuckles> มันแบบแปลก ๆ อะค่ะ <chuckles> มันดูแบบ เพอร์ซันนัล นิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เลยแบบเราไม่ค่อย
เวลา เวลาเขาออกงาน เขามีมาปรึกษาเราบ้างไหมครับ?
เอ่อ ไม่มีค่ะ ค่ะ
แบบการวางตัวแบบอาจจะเกรงๆเขินๆกล้อง
ใช่ ๆ เขาก็จะแบบแปลก ๆ อะค่ะอืม
เออยิ่งช่วงนี้เขาถ่ายละคร
ค่ะ เป็นเหมือน เอ่อ ซิตคอม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้คำปรึกษายังไงบ้าง
อะไรนะคะ ให้คำปรึกษาเหรอคะ ก็ ก็ ก็มีพยายามจะให้คำปรึกษา แต่เขาบอกไม่ต้อง ๆ นี่ <chuckles> เหมือนมันคนละทางมั้งคะ เขาแบบเป็นแนว คอเมดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังๆมี ออกกำลังกายบ่อยเลยจะมีแผนถ่ายอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีค่ะ แค่แบบว่ารู้สึกว่าต้อง ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าปกติไม่ค่อยชอบออกกำลังกายเลยอะค่ะ
เราต้องปรับลุคอะไรไหมคะ
มีหนังสือติดต่อมา
เวลาแบบออกงานหรือว่าเล่นแสดง
ปรับลุก อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ เอ่อ ก็อาจ อาจจะเป็นละคร หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องรอดูว่าเป็นยังไงอะค่ะ
ไม่ออกงานคู่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าผู้ใหญ่สั่งห้ามหรืออะไร
ไม่ค่ะ ไม่ ใช่ ใช่ค่ะ
ถามถึง